ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นอาหารเหนือ ร้านนี้ก็ชื่อร้านม่านเมืองเป็นร้านอาหารเหนือซึ่งอร่อย
ครับ
หนูพูดเลยว่าร่วม20 ปี
อร่อย
ที่หนูกินร้านนี้มาตั้งแต่อยู่ข้างถนน
คุณ เคยจ่ายตังค์เขาไหม
จ่ายครับ
โอ้ทำไมพูดไปชัดเลยตอน
โอ้มีลังเล
หลังพูดอย่าลังเลจ่ายตลอด
จ่ายหนู จ่ายตลอดแต่ว่าบางทีจ่ายไม่ครบบ้างอะไร
ตายแล้วมีอย่างนี้ด้วย
แล้วร้านนี้เขามีเอกลักษณ์อย่างนึงคุณผู้ชม
อย่างเจ้า
ครับ
เวลาไปกินที่ร้านเนี่ยนะผักที่ร้านเนี่ยนะมีเป็นโต๊ะเลย
อืม
แล้วกินไม่อั้น
ใช่
กินไม่อั้น
อืม
ตอนแรกๆเขาก็บอกว่าถ้าใครสั่งอะไรยังไงผักก็กลับบ้านได้
อ่า
อืม
หนูเนี่ยนะกวาดมาทีครึ่งโต๊ะครึ่งโต๊ะหลังๆมาบอกว่าถ้าใครเอากลับบ้านคิดตังค์
อ๋อคนนี้นี่เองที่ทำให้เราเอาผักกลับไม่ได้
เป็นอย่างนั้น คนนี้
ใช่
นี่คือวิธีการรับประทานนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็งานที่เขาทำเนี่ย แม้มันน่าชื่นใจอ่ะวันนี้เขาจะมาสอนเราทำแกงหน่อไม้น้ำปูปลาแห้ง
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ชอบของพวกนี้อยู่แล้วอ่ะแนะนำให้ไปทานของเขาแนะนำก่อนที่จะสอนทำเลย มันอร่อยท่านผู้ชมมันได้รสชาติความรู้สึกของความเป็นเหนือจริงๆอ่ะ
เจ้า
มันไม่ได้มีความโกหกไม่ได้ทำไอ้โน่นไอ้นี่มาใส่ไม่ได้ดัดแปลงอะไร
ครับ
เจ้า
แล้วน้ำปูก็เอาน้ำปูมาเองจริงๆนะจากนู้นเลย
ลำปูนกับเจ้า
จ้ะเดี๋ยวจะมาดูว่าเขาทำกันอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณคนึงนิดเทพพิทักษ์จากร้านม่านเมืองครับ
คุณอ้อนสวัสดีครับคุณอ้อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอ้อนเชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะอ้อน
สวัสดีค่ะ
อ้อนจ๋าอ้อนยืนตรงนี้นะจ๊ะ อ้อนจ๋าร้านม่านเมืองอยู่ที่ไหน
ค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงนะคะ ในหมู่บ้านสัมมกร ซอยรามคำแหง 112 ค่ะ
เราขายอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ขายกับข้าวเมืองอาหารพื้นบ้านล้านนาค่ะ กับข้าวเราก็มีทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่แกง ตั้งแต่ออเดิร์ฟสำหรับคนกรุงเทพที่ยังทานกับข้าวเมืองไม่เป็น หรือคนที่เป็นคนเหนืออยู่ไกลบ้านนะคะ คิดถึงกับข้าวเมือง คิดถึงบ้าน ก็แวะเวียนมาทานกันค่ะ
เราเป็นอาหารเมืองเนี่ยมาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดลำพูนค่ะ
ลำพูนน้ำปูเอามาจาก
เอามาจากที่บ้านที่ลำพูนเลยค่ะ
เหมือนกัน
ลำพูนลำพูน
จากวิสาหกิจชุมชนบ้านโฮ่ง
นี่เขาเอามาจริงๆนะฮะจากวิสาหกิจชุมชนบ้านโฮ
ค่ะ หัวหอม หอมแดงกระเทียมก็เอามาจากที่นั่นค่ะ
เอามาหมด
มีคนเหนือกับเจ้า
เจ้า <chuckles>
อ๋อน้องของคนเหนือต้วยกัน
เอ้า
มาป้าคนเหนือต้วยกันดีใจขนาดเนอะ
จ้า
น้องคนที่ใด
น้อง ของคนเหนือน้องอยู่ฝั่ง
ฝางอ๋อจังหวัดฝาง
ฝั่งไหนอะเจ้า
มือฝั่งตีนี่แหละกะ
อย่างนี้ไม่ดีเลยนะอันนี้ฝางมากไปหน่อยนะฮะเมนูที่มาสอนวันนี้คือแกงหน่อไม้น้ำปูปลาแห้ง เป็นอะไรที่เด็ดมากๆท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่าถ้าเกิดอยากจะทานไปทานของเขาได้แต่วันนี้เขาจะมาสอนวิธีทำว่าทำกันอย่างไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับแกงหน่อไม้น้ำปูปลาแห้ง นี่คือม่านเมืองครับ ร้านเขานะครับ นี่ครับ เข้าไปเลยแฟบนี่ฮะอุ้ยมันบรรยากาศชัดๆถ้าไม่นึกว่าจับไปปิดตาผมนึกว่าอยู่เหนือเลยท่านผู้ชมจริงๆจริงๆฮะบ้านเขาเหมือนบรรยากาศดี
ค่ะ
เริ่มต้น
ค่ะ เริ่มต้องทำพริกแกงนะคะสับแล้วก็โขลกกระเทียมค่ะใช้กระเทียมไทยนะคะกลีบเล็กจะหอมและรสเผ็ดก็จะได้จากพริกแดงพริกเขียวเนี่ยแหละค่ะโขลกให้เข้ากันอันนี้เป็นพริกหนุ่มนะคะที่ใช้ทำน้ำพริกหนุ่มนั่นเองค่ะเอามาโขลกก็จะได้รสชาติเอกลักษณ์ของแกงเหนือนะคะอันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยในแกงของเมืองก็คือหอมแดงค่ะ
ครับ
นอกจากจะให้รสหวานแล้วยังให้รสที่กลมกล่อมด้วยนะคะแล้วก็กะปิเนี่ยก็จะทำให้รสชาติ กลมกล่อมมีรสเค็มมากขึ้นถ้าใครชอบก็ใส่ปลาร้าได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนอันนี้เป็นน้ำสต๊อกที่ต้มจากน้ำปลาแห้งนะคะ
เป็นสต๊อกปลาแห้ง
เราก็จะ ใช้ค่ะปลาแห้งที่เราใช้ก็จะเป็นปลาแห้งที่ ค่ะอันนี้เป็นเครื่องแกงที่เราโขลกไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะก็ค่ะแล้วปลาแห้งเนี่ยจะเป็นปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาช่อนนะคะแล้วแต่
ครับ
ความชอบค่ะแล้วก็จะใส่ตัวหน่อไม้ที่เราต้มเอาไว้นานๆนะคะเพื่อจะได้รสหวาน
ต้ม ครับ
ค่ะจากนั้นก็จะใส่ชะอมลงไปค่ะ
ขาดไม่ได้เลย
ค่ะฤดูนี้ก็จะมีความขื่นนิดนึงแต่อร่อยค่ะ
และนี่คือใบ
แล้วก็ชะพูค่ะหรือผักแค
ครับ
อันนี้เป็นน้ำปูจากที่บ้านนะคะ
นี่
ที่ลำพูนเจ้า
ครับ
ค่ะแล้วก็แกงเอามาแกงรวมกันนะคะค่ะก็บางท่านบางที่บางท้องถิ่นอาจจะไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ลงไป ค่ะหรือว่าจะใส่เนื้อสัตว์ก็ได้เป็นกระดูกอ่อนก็ได้ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแกงหน่อไม้น้ำปูปลาแห้งครับ กระบวนการทำไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยท่านผู้ชมแต่วัตถุดิบต่างหากที่ยุ่งยากการเอาวัตถุดิบพวกนี้มาได้ต่างหากที่ยุ่งยากการตำเครื่องท่านทำได้อยู่แล้วเรียบร้อยเลยเครื่องเสร็จมาตายตรงไหนมาตายตรงหนึ่งน้ำปูไม่มี
ครับ ใช่
น้ำปูแล้วน้ำ
เพราะน้ำปูของเขาเป็นจากลำพูนเลย
ใช่
ตรงนั้นมีน้ำปูให้เราดูไหมหน้าตาเป็นยังไงวะดำๆนั้นใช่ไหม
นี่ครับนี่
ใช่ค่ะ จะเขาเปรียบเปรยไว้ว่าอะไรภาคกลางมีกะปิคู่ครัวฉันใดคนเหนือเนี่ยก็มีน้ำปูคู่ครัวฉันนั้น
คุณ น้ำปู เนี่ยไม่มีอะไรกินเลยนะครับมีแต่ข้าวเปล่าๆก็มาคลุกกินได้
ใช่ใช่ใช่ต้อง
จริงเหรอ
คลุกกินนะฮะใส่พริกฮะตำพริกใส่หอมลงไปนะฮะ
จริง คนเหนือ
ค่ะ
เขาก็จะมีเงี้ยติดครัว
ใช่
อย่าง
ไม่มีอะไรกินก็เอาน้ำปูเนี่ยมาขยำมาข้าว
ใช่
บางท้องถิ่นก็จะปรุงรสในน้ำปูใส่พริกใส่อะไรไปให้มี
คือ
ใช่ใช่
ความหมายมันคือมันเค็มเหรอครับ
รสชาติ
หอมแดงนะใส่หอมแดงใส่พริกใส่สับลงไปโอ้โหอร่อยอย่าบอกใคร
ใช่ค่ะ ค่ะ จะออกรสเค็มให้รสเค็มค่ะ
โอ
มันอร่อยจริงๆคุณอ้อมันอร่อยมากแต่ว่าบางคนแพ้กินไม่ได้ก็มี
้ น้ำปูเสร็จ
อ๋อใช่จะเวียนศีรษะ
บางคนแพ้น้ำปู ฮะ
จะเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวียนศีรษะ บางคนชักเลย
อ๋อจริงเหรอฮะ
โอ้
จริง
ผม
แต่ว่าเขาทำสถิติไปแล้วว่าในหนึ่ง ผมจำถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ผิด
ครับ
ใน100,000 คนจะเป็นคน
อ๋อ1 ต่อ 100,000
การแพ้น้ำปูด้วยเหรอฮะ
ไม่แพ้
ผมไม่แพ้น้ำปูครับ
ที่ผมพยายามพูดทั้งหลายนี่
ผมแพ้คนสวยอย่างเดียวครับผม
ที่ผมพยายามพูดทั้งหลายนี่คือคุณอ้ออย่ายุ่งนะนี่นะ
โอเค
โอเคนะคุณผมกลัวคุณมายุ่งมาก
ครับ
นี่คือความเด่นของมันนะฮะและที่สำคัญที่สุดเลยคือปลานะฮะ
นะ
ค่ะ
เราเวลาเราหาเราก็หาไม่ได้อย่างเขา
ปลาแห้งหรือปลาย่าง อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะ
ค่ะมีปลาเนื้ออ่อนกับปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อน
จริงๆคนเมืองเนี่ยจะชอบทานปลาช่อนเพราะว่าเป็นปลาที่มีเกล็ดคนโบราณว่าไว้ว่าถ้าใครสุขภาพไม่ดีหรือผ่านจากการหายจากการเจ็บป่วยก็จะทานปลาที่มีเกล็ดเป็นปลาช่อนเนี่ยแหละค่ะ ค่ะก็จะถือว่ามีประโยชน์กับสุขภาพ
เห็น นี่แล้ว
เป็นความเชื่อของภาคเหนือ
ใช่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 
ค่ะ
อันนี้
เวลาเห็นแล้วนึกถึง
นึกถึงสุภาษิตไทย
ว่า
เขาบอกว่าอย่าฝากแมวไว้กับปลาย่าง
ปลาไม่ใช่ฮะอย่าฝากปลาย่างไว้กับแมวฮะ
อ๋อเดี๋ยวปลาย่างจะกินแมวทั้งหมด
ไม่ใช่ โอ้ย ที่สำคัญนะฮะ <coughs> มันมีอะไรเด็ดๆในร้านนี้เยอะ
นี่
อันนี้ที่เด็ดมากใช่ไหมคุณชอบใช่ไหมอันนี้คือ
อ่องปูค่ะอ่องปูนา
นี่ฮะ นี่ฮะ
ค่ะทำจากมันปูนะคะ
มันปูเลยนะท่านผู้ชม
มันปูแท้ๆเลยค่ะเรานำปูมาแกะเองเลยแล้วก็เอามันปูในแต่ละตัวบางตัวแกะมามีมันนิดเดียว
นิดเดียวแต่มันมาทำได้หนึ่งกระดองเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งกระดองเนี่ยคิดดูกันแล้ว
ค่ะใช้ปูเยอะ
คุณอาขออนุญ
กัน
มาก
าตหยิบให้หนูดูหนึ่งอันครับ
ได้ครับได้ครับ
รับประทานกับข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวจก
<laughs>
ขายกระดองเท่าไหร่ท่านโทษ
ก็ หนึ่งที่นะคะจะมีประมาณ 2-3 กระดองนะคะ ราคา100 บาทค่ะ
เนี่ย
ร้อยเดียวเองเหรอ
ก็เท่ากับเลสเซว่ากระดองหนึ่งประมาณ
ค่ะ
30-50 บาท
ฮะ
ค่ะ
ท่านคิดเอาก็แล้วกัน
ขออนุญาตนะครับ
มันน่าตกใจไหมเนี่ยว่าแค่นี้เท่านี้แต่ขอโทษนะเวลาเอาไปทานนะ
ขายดีเป็นเมนูขายดี
มันอร่อยแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงเสียดายอ๋อไม่กินของพวกนี้นะครับอ๋อไม่ชอบอ๋อไม่ชอบ
ค่ะ
ครับผม
แต่นี้เรามาลองแกงเขาคุณลองแกงเขาดิ
เนี่ยฮะใช่
นี่คือแกงหน่อไม้น้ำปูปลาแห้งที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ น้ำมันจะดำๆหน่อยเนาะ
ค่ะจากสีจากน้ำปูเจ้า
สีจากน้ำปูใช่ไหมครับ
ค่ะ ฤดูนี้เป็นฤดูฝนพอดีด้วยนะคะ
รสชาติลงตัวมากๆ
อุ้ย
หน่อไม้ก็ต้องต้ม <coughs> ให้นานๆจะได้มีรสหวาน
โอ้โหรสชาติลงตัวจริงๆท่านผู้ชม
โอ้โห
ชอบมาก คือตอนต้นไปแรกๆเนี่ย แล้วมันจะมี
โอ้โห
คือรสชาติหอมน้ำปูคุณผู้ชมสักพักเราเคี้ยวไปสักพักหนึ่งความเผ็ดจะเริ่มออกมา รส
ก็อาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาเลยค่ะแต่ก็ ทำให้หลายคน
คุณเป็นคนถ่อมตัวคุณเลยพูดอย่างนั้น
ค่ะ <chuckles>
ผมพูดตรงๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกเจ้าทำอร่อยอย่างนี้
ค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าใครทำอย่างนี้ก็อร่อยอย่างนี้เหมือนกันหมดแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนมีน้ำปูรสชาติ
โอ้
ที่มันดีขนาดนี้ไม่เหม็นโอด้วย
ใช่
ค่ะ
แสดงว่าของมันดี
ทำใหม่ๆส่งมาบ่อยๆเลยค่ะ
คือเนี้ยหน่อไม้ไม่ขมเลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวน้ำปูเนี่ยมันหอมจริงๆเหมือนที่พี่โก้ว่าแล้วกลิ่นปลาย่างมันขึ้นมาช่วยทำให้รสชาติมันเต็มไปหมดเลยแล้วข้าวเหนียวพอจิ้มเข้าไปเนี่ยมันสดชื่นมากผักพวกนี้มีผลหมดไม่ว่าจะเป็นตัวชะอมหรือว่าเป็นใบชะพลูเงี้ยครับมันทำให้การกินมันกลมกล่อมมากคือคนภาคกลางแบบเรากินได้แบบปกติเลยอร่อยด้วยอันนี้อร่อยจริงๆโอ้โห
ค่ะ บางท่านก็ชอบใส่กระดูกอ่อนก็ได้ค่ะ ทานกับใส่เป็นกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อย อร่อยมาก
คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่า
โอ้โห
ไอ้แกงหน่อไม้น้ำปูเนี่ยหนูก็กินมาเยอะ
อืม
เคยกินมาหลายอย่างตรงที่
เนี่ยผมถึงได้พูดไงว่าเขาถ่อมตัว
หนูไปโดน ส่วนใหญ่ที่หนูกินนะครับคุณผู้ชมคือมันก็จะรสชาติกลางๆ แต่อันเนี้ย มันเป็นอาหารเหนือที่รสชาติชัดเจน
อืม
ชัดเจนในตัวเองคือฉันต้องการแบบนี้คุณต้องอร่อยในแบบฉบับที่ฉันทำ และน้ำปูนะครับเมนูนี้แกงหน่อไม้น้ำปูปลาแห้งครับ
โอ้ โห โอ้โห
จากร้านม่านเมืองรับไปเลยครับเมนูนี้ครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีด้วยพี่อ้อนยินดีกับม่านเมืองครับ
มันต้องได้จริงๆนะ
อร่อยมาก
มันเป็นความแตกต่างโชคดีจริงๆของคนกรุงเทพนะที่ยังมีร้านอย่างนี้อยู่ แต่ในเวลาที่เขาทำอาหารพวกนี้อร่อยและอาหารเหนืออร่อยท่านไปตรงไหนก็ได้ แล้วไปที่ร้านเขามันจะมีความสุขกว่านี้เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะร้อนมากๆและข้าวเหนียวของเขาเขาก็นิสัยเดิมก็เอามาจากนู่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างของเขาที่เป็น
ฮะ ครับ
เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาความเป็นเขาไว้ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคนึงนิดขอขอบคุณร้านม่านเมืองขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการนี้มาโดยตลอด ถ้ามีใครสักคนหนึ่งถามว่าเอ้ยกินแกงหน่อไม้น้ำปูปลาแห้งที่ไหนอร่อยน่าตอบไปเลยครับ
ม่านเมือง
ม่านเมืองครับ
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้มีประโยชน์หลายๆอย่างของบีทรูทมาให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง
สารสีแดงในหัวบีทรูทเนี่ยนะครับมีชื่อว่าบีทานินเป็นกรดอะมิโนนะครับที่เป็นตัวช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง
ใช่
พาไปตั้งแต่เด็ก
อะไรครับ
ไอ้บีบรูดเนี่ย
ไม่ใช่ครับบีทรูทครับบีทรูทไม่ใช่ครับขนมจีนน้ำยาเจครับ
feeling มันได้หมดเลยอ่ะ
มันอร่อยที่สุดตั้งแต่เคยทานมาสำหรับผม
ถ้าไม่บอกนะว่าเป็นขนมจีนน้ำยาเจหนูว่าไม่มีใครรู้
ไม่มีทางรู้ เอ้าอร่อยที่นี่เจงอทันนะ